สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ผมอยากสนทนาว่าด้วย คุณไพบูลย์นิติตะวัน สส บัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ เรื่องเดิมมีอยู่ว่ามีสสจำนวน หกสิบ คน ได้ยื่นเรื่องผ่านทางสภา ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยสถานะ ความเป็นสสของคุณไพบูลย์นิติตะวัน ยังคงเป็นสสอยู่หรือไม่ ความเป็นจริงผมก็ไม่น่าเสียเวลา มาคุยกับคนคนนี้นะครับ เพราะว่าในทางเคลื่อนไหวในทางสังคม คุณไพบูลย์นิติตะวันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ ต่อ การทำงานทางสาธารณะทางเป็นผู้แทนราษฎรนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านมักจะมีความเห็นเอียงกระเท่เล่ไปในทางที่ท่านเชื่อโดยไม่สนใจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเลย เรื่องที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่า คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยตอนหาเสียงเลือกตั้ง ท่านตั้งพรรคประชาชนปฏิรูปเป็นหัวหน้าพรรคซะด้วย ปรากฏว่าพรรคประชาชนปฏิรูปของท่านเนี่ย หาเสียงโดยเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นหลัก แต่ในที่สุด ไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไร มีความผิดอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไร ต่อมา ท่านยุบพรรค ประชาชนปฏิรูปของท่าน ทั้งๆที่ได้คะแนนมาก็ สามสี่ หมื่นคะแนนนี่แหละครับเป็นสสปัดเศษว่ายังไงว่าอย่างนั้นเถอะครับถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกร้อยปีคุณไพบูลย์นิติตะวันก็ไม่มีทางจะเป็นผู้แทนราษฎรในนามของพรรคประชาชนปฏิรูปได้ เหตุผลกลใดก็ไม่ทราบยุบพรรคแล้วไปขอรวมกับพรรคพลังประชารัฐ ตัวเองเป็นสสบัญชีรายชื่อสสปัดเศษ ไปขอรวมพรรคพลังประชารัฐก็ตอนหาเสียงก็มีจำนวนสสบัญชีรายชื่อ ครบถ้วนอยู่แล้ว จึงมีปัญหาว่าการ ที่คุณไพบูลย์เป็นผู้แทนราษฎรอยู่จนปัจจุบันเนี่ย เป็นโดยชอบหรือไม่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐลำดับที่เท่าไหร่ ควบรวมกันหรือไม่ มันน่าสนใจนะครับ ถ้าการควบรวมหรือว่าการยุบหรือว่าการมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐไม่ชอบไม่ชอบธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมายความเป็นผู้แทนราษฎรของคุณไพบูลย์นิติตะวันก็จะหมดไปทันที แปลกประหลาดครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แปลกประหลาดย้ายพรรคอยากจะย้ายก็ได้อยากจะยุบก็ได้สสปัดเศษ สามสี่ หมื่นคะแนนไปเป็นสส เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วครับ รอให้คุณไพบูลย์นิติตะวันแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวัน อีกไม่นานครับปีหน้าคงจะได้ทราบว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันเหมาะสมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรอยู่หรือไม่ ผมว่า มีหรือไม่มีคุณไพบูลย์เนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกล่ะครับแต่ว่าข้อกฎหมายอยากถามว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐลำดับที่เท่าไหร่ครับ คุณไพบูลย์ตอบให้ได้ก็แล้วกัน มีเด็กๆเขาถามออกรายการคุณจอมขวัญ คุณก็ตอบไม่ได้ว่าคุณเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วลำดับที่เท่าไหร่ด้วย พรรคประชาชนปฏิรูปของคุณเนี่ยคุณเอามาหาเสียงแล้วคุณเอาไปยุบแล้วเอาคุณไปวางไว้ที่ไหน <laughs> เสียเวลาครับเสียเวลาต้องมาพูดกับคุณไพบูลย์นิติตะวันครับแต่จำเป็นต้องกล่าวกล้องกล้องสนทนาให้ท่านทั้งหลายได้พอรับทราบว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีตำหนิหลายสิ่งหลายประการนี้มีเรื่องอีกมากมายที่จะต้องสนทนากันครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ